สวัสดีนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวหมู เราซื้อมา2ตัว50เนี่ยหมู นี่มีหมูสีฟ้ากับหมูสีชมพู นี่ หมูวูกับหมูพิง น่ารักเลยเขาบอกว่ามันจะเดินได้ แล้วก็มีเสียงร้องเพลง แล้วก็มีไฟที่ข้างหลังของมัน เชือกอันนี้เขาให้มาไว้ผูกข้างหลังตรงนี้นะ มันก็จะวิ่ง เดี๋ยวเรามาดูกันก่อน หงายท้องหมู พลาสติกก็โอเคอยู่นะ ดีอยู่ เราหงายท้องหมูขึ้นมานะ เดี๋ยวเราจะใส่ถ่านเข้าไปก่อน เขาบอกว่าให้ใส่ถ่าน 2A 3 ก้อน อ่ะ ใส่ถ่านก่อนนะ เจ้าตัวสีฟ้า เราเจ้าหมูสีฟ้าตัวเนี้ย เราใส่ถ่านไว้แล้ว มันจะฟ้าหรือจะเขียวดีเนี่ย ตัวเนี้ย มันก็ฟ้าฟ้าเขียวๆนะ น่ารัก โอ้ยนี่ไง นี่ไง เดี๋ยวปิดก่อน ปิดก่อน ยังไม่ทันได้เปิดการทำงานเลย มันวิ่งแล้ว แสดงว่าหมูวิ่งแรง อ่ะ เดี๋ยวดูนะ นี่นะ หมูตัวนี้นะ วิ่ง วิ่ง โอ้โห ขาแบบเร็วมาก เดี๋ยวเราจะลองจับมันไปวิ่งที่พื้นปูนดูนะ อ่ะ เดี๋ยวเราลองไปวิ่งที่พื้นปูนกัน หน้าตาน่ารัก นี่หน้าตาน่ารัก ใช้ได้เลยแหละ แล้วก็พลาสติกก็โอเคเลยแหละ นี่ หมูสองตัว หน้าตาน่ารักมาก นี่หมูสองตัวหน้าตาน่ารัก เดี๋ยวไปดูที่พื้นปูนกันว่าเขาจะวิ่งได้เร็วไหม อ่ะ หมูพร้อมวิ่งแล้วนะ พร้อมวิ่ง อ่ะ เดี๋ยวจะให้วิ่งนะ นี่นี่ โอ้โห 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 นี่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 อุ้ย วิ่งได้จริง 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 แต่อันนี้พื้นมันตกหลุมนิดนึงเมื่อกี้มันก็เลยขรุขระอ่ะ เดี๋ยวดูเจ้าตัวสีนี้มั่ง ไป ไป นี่วิ่ง วิ่ง นั่นน่ะ นั่นน่ะ วิ่งใหญ่เลย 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 วิ่งใหญ่เลย